สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ยุพินชาแนลมีชุดลูกค้า มาแบ่งปันให้ชมกันนะคะ เป็นชุดผ้าไหมแซมลูกไม้ค่ะ ผ้าไหมที่เหลือ ก็เอาลูกไม้มาแต่ง แล้วก็แต่งแขนผ้าบาง ผ้าชีฟองนะคะ เซาะดอกติดรอบคอนะคะ ลูกไม้มีนิดเดียวก็เลยเอามาแต่ง มาตัดแต่ง ให้มันได้เสื้ออีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง จะได้ไปใส่กับผ้าถุง ให้มันเป็นสองชุดได้นะคะ ดูสวยงามมากนะคะ คอเซาะดอก แล้วก็เป็นผ้าไหม ไหมไม่ใช่ไหมแท้เลยค่ะ ไหมเทียม นี่ก็จะเป็นผ้าชีฟอง ติดโบนิดหน่อยนะคะ เอามาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันค่ะ นี่ก็เป็นผลงานของยุพินชาแนลนะคะ เป็นผ้าถุงกับเสื้อที่ตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็เอามาให้ชมกันนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นติดซิป ติดซิปด้านหลังค่ะ เป็นคนตัวใหญ่ ติดซิปด้านหลังนิดนึงค่ะ ก็ฝีมือพอใช้ได้ค่ะ ไม่สวยแต่ทำด้วยใจนะคะ ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ